การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัย โดยอาจารย์ดอกเตอร์ณัชยา พลาชีวะ สาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีการบาดเจ็บจากแผลไหม้ การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีแผลไหม้ แผลไหม้ หมายถึง การที่ผิวหนังถูกทำลายด้วยความร้อน ทั้งความร้อนแห้งและความร้อนเปียก ไฟฟ้า สารเคมี และรังสี เกิดได้ตั้งแต่หนังกำพร้า dermis หนังแท้ dermis จนถึงกระดูก bone ความรุนแรงของแผลไหม้พิจารณาได้จาก หนึ่ง ความลึกของแผลไหม้ แบ่งเป็น สาม ระดับ คือ แผลไหม้ระดับ หนึ่ง Superficial burns or first degree burns เป็นการบาดเจ็บที่เกิดกับผิวหนังชั้นนอกสุดหรือหนังกำพร้า Dermis จะพบว่าผิวหนังมีสีชมพูหรือสีแดง บวมเล็กน้อย ไม่มีถุงน้ำพองใส Blister มีอาการปวดแสบปวดร้อน อาจเกิดจากการตากแดดเป็นเวลานานๆ หรือถูกเปลวไฟ แผลระดับนี้จะดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วัน และหายได้ใน หนึ่ง สัปดาห์ แผลไหม้ระดับ สอง Partial thickness burns or second degree burns เป็นการบาดเจ็บที่ลึกถึงผิวหนังชั้นใน จากการสัมผัสกับของเหลวร้อน เปลวไฟ หรือน้ำร้อนลวก แบ่งเป็น สอง ระดับ คือ Superficial partial thickness มีการบาดเจ็บหรือทำลายชั้นหนังกำพร้าทั้งหมด และบางส่วนของหนังแท้ Skin appendage ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน รากขน ยังคงอยู่ ผิวจะมีสีแดง มีถุงน้ำพองใส ปวดแสบมาก แผลจะหายประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน Deep partial thickness มีการบาดเจ็บหรือการทำลายชั้นหนังกำพร้าทั้งหมด และส่วนมากของหนังแท้ Skin appendage ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน รากขน ถูกทำลายแต่ยังคงเหลืออยู่บ้าง ผิวสีขาวซีด ถุงน้ำพองใสมีน้อยหรือแฟบ ปวดแสบลดลง แผลจะหายประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สอง เดือน แผลไหม้ระดับ สาม Full thickness burns or third degree burns เป็นการบาดเจ็บที่ลึกลงไปกว่าระดับ สอง ผิวหนังถูกทำลายทุกชั้น รวมทั้ง skin appendage ทั้งหมด รวมถึงชั้นกล้ามเนื้อหรือกระดูก แผลมีสีขาว ซีด เหลือง น้ำตาลไหม้ หรือดำ หนาแข็งเหมือนแผ่นหนัง แห้งแข็งและกร้าน ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ยกเว้นการเจ็บปวดจากแรงกด บาดแผลประเภทนี้จะไม่หายเอง จำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดปลูกผิวหนัง สอง ความกว้างของแผลไหม้ โดยคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ผิวของร่างกาย วิธีที่นิยมใช้คำนวณคือ Rule of Nine คำนวณโดยแบ่งร่างกายออกเป็นส่วนๆ เป็นวิธีที่ง่ายและประเมินได้รวดเร็ว นิยมใช้กับแผลไหม้ในผู้ใหญ่ หากใช้กับเด็กต้องระวัง เนื่องจากขนาดศีรษะต่อสัดส่วนของร่างกายเปลี่ยนแปลงตามอายุ การคิดเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเป็นดังนี้ การคิดขนาดของบาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก โดย Rule of Nine ส่วนของร่างกาย ศีรษะ คอ หน้าหลัง เก้าเปอร์เซ็นต์ แขนแต่ละข้าง หน้าหลัง เก้าเปอร์เซ็นต์ รวมสองข้าง เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขาแต่ละข้าง หน้าหลัง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมสองข้าง เท่ากับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลำตัวด้านหน้า หน้าอก เท่ากับ เก้า ท้อง เท่ากับ เก้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลำตัวด้านหลัง หน้าอก เท่ากับ เก้า ท้อง เท่ากับ เก้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อวัยวะสืบพันธุ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Hand breadth เป็นการประมาณขนาดแผลไฟไหม้โดยคำนวณจากขนาดฝ่ามือ ผู้บาดเจ็บโดยนิ้วเรียงชิดกัน ฝ่ามือเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวร่างกาย การคำนวณขนาดของแผลไฟไหม้จะคำนวณเฉพาะแผลไฟไหม้ระดับ สอง และ สาม เท่านั้น สาม อายุ แผลไหม้ที่เกิดในผู้สูงอายุหรือเด็กเล็ก อัตราการตายจะสูงขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่อายุน้อยกว่า สอง ปี และมากกว่า หกสิบ ปี สี่ ส่วนของร่างกายที่ถูกไฟไหม้ ความรุนแรงของแผลไหม้บริเวณใบหน้า คอ เสี่ยงต่อ smoke inhalation injury แผลไหม้บริเวณมือและเท้า อาจสูญเสียนิ้วมือ หรือมีความพิการ ห้า การบาดเจ็บร่วม กระดูกหัก ข้อเคลื่อน หรือสูดควันจำนวนมากเข้าไป จะทำให้ความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น หก การเจ็บป่วยเดิม ป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคไต โรคปอด และอื่นๆ ทำให้อาการของแผลไหม้รุนแรงเพิ่มมากขึ้น เจ็ด ประเภทของแผลไหม้ เช่น แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลส่วนใหญ่จะไม่ลึกต่างกับแผลไหม้จากไฟฟ้าแรงสูง บาดแผลจะลึกและมีการทำลายของเนื้อเยื่อมาก การแบ่งกลุ่มความรุนแรงของแผลไหม้ พิจารณาจากความลึก ความกว้างของแผลแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ดังนี้ American Burn Association's Classification ความรุนแรงน้อย Mini Burn รุนแรงปานกลาง Moderate Burn ความรุนแรงมาก Major Burn หลักการโดยทั่วไปในการดูแลรักษาผู้ป่วย รีบพาผู้ป่วยออกจากบริเวณนั้น หรือรีบกำจัดสาเหตุของความร้อน ควบคุมอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยและสิ่งแวดล้อม การให้สารน้ำ ป้องกันและรักษาผลแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น การดูแลรักษา Pre-hospital care หลักการปฏิบัติประกอบด้วย ทำให้การไหม้นั้นหยุดลง ดูแลทางเดินหายใจ ให้สารน้ำกู้ชีพ บรรเทาความเจ็บปวด การดูแลรักษาบาดแผล ส่งผู้ป่วยไปยังสถานที่ที่มีความพร้อมในการดูแลรักษา Primary Survey ดูแลภาวะหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต A Airway and C Spine ทางเดินหายใจและกระดูกคอ B Breathing การหายใจ C Circulation ระบบการไหลเวียนโลหิต Secondary Survey ตรวจร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เพื่อประเมินความรุนแรงของการบาดเจ็บและหาการบาดเจ็บร่วม หลักการช่วยชีวิตเบื้องต้น ได้แก่ หนึ่ง ทางหายใจ ผู้ป่วยจากการหายใจรับควันร้อน อาจมีปัญหาทางเดินหายใจอุดกั้นได้ ซึ่งในระยะแรกของผู้ป่วยอาจไม่มีอาการ หรือมีอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อย การสังเกตอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยผู้ป่วยที่ต้องนึกถึงภาวะนี้ได้แก่ ผู้ป่วยที่มีแผลที่ใบหน้า ผู้ป่วยที่ตรวจพบขนคิ้วหรือขนจมูกไหม้ ผู้ป่วยที่ตรวจพบเขม่าและการอักเสบในช่องปาก ผู้ป่วยที่ตรวจพบเขม่าในเสมหะ ผู้ป่วยมีประวัติไม่รู้สึกตัวหรือประสบเหตุในที่อากาศปิดทึบ ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าและลำตัวเนื่องจากการระเบิด ข้อบ่งชี้ของการใส่ท่อช่วยหายใจ คือ ผู้ป่วยที่มีเสียงทางเดินหายใจอุดกั้น สตรีดอร์ และต้องใช้เวลานานในการเคลื่อนย้าย สอง หยุดกระบวนการไหม้นั้น ถอดเสื้อผ้าที่ร้อนนั้นออกโดยเร็ว กรณีที่มีสารเคมีติดอยู่บนผิวหนังผู้ป่วย ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดจำนวนมาก ถ้าสารเคมีนั้นเป็นผง ให้ปัดออกก่อนล้างด้วยน้ำ สาม ให้สารน้ำกู้ชีพ หลังจากดูเรื่องทางเดินหายใจและการบาดเจ็บที่อันตรายถึงชีวิตแล้วผู้ป่วยที่มีบาดแผลจากความร้อนมากกว่าร้อยละยี่สิบของพื้นที่ผิวของร่างกาย จำเป็นต้องได้รับสารน้ำ ซึ่งจะให้เป็น Ringer Lactate Solution ทางหลอดเลือดดำ โดยใช้เข็มเบอร์ สิบหก หรือใหญ่กว่า ควรเลือกให้ทางหลอดเลือดดำบริเวณแขนก่อน เนื่องจากเกิดเส้นเลือดอักเสบได้น้อยกว่าที่ขา การรักษาแผลไหม้เฉพาะอย่าง หนึ่ง แผลไหม้จากสารเคมี Chemical Burns กรด ด่าง หรือสารปิโตรเลียม รีบกำจัดสารเคมีออกจากบาดแผล ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แผลไหม้จากด่างจะรุนแรงกว่าแผลไหม้จากกรด ถ้าสารเคมีเป็นผง ให้ปัดออกจากผิวหนังก่อนล้างด้วยน้ำสะอาด ไม่ใช้สารที่ทำให้เป็นกลาง ล้างแผล สอง แผลไหม้จากกระแสไฟฟ้า Electrical burns มักจะมีความรุนแรงกว่าบาดแผลที่มองเห็นภายนอก เพราะกล้ามเนื้อที่ตายอาจอยู่ลึกลงไปภายใต้บาดแผลเล็กน้อยที่ผิวหนัง ระวังภาวะกล้ามเนื้อสลายตัว rhabdomyolysis ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน และหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาได้ ถ้าปัสสาวะมีสีเข้มกว่าปกติ ให้เพิ่มสารน้ำที่ให้จนมีปริมาณปัสสาวะประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อชั่วโมง การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีแผลไหม้ระดับต่างๆ การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีแผลไหม้ระดับหนึ่ง แช่บริเวณที่ถูกความร้อนในน้ำเย็น หรือราดน้ำเย็นลงบนผิวหนังที่มีแผลไหม้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที หากบริเวณที่บาดเจ็บสกปรก ให้ล้างออกด้วยน้ำและสบู่ก่อน ปิดแผลไหม้ด้วยผ้าพันแผลปราศจากเชื้อหรือผ้าสะอาด ยกให้สูงเหนือระดับหัวใจและทำแผล ถ้าจำเป็น ห้ามใช้ขี้ผึ้งวาสลีนน้ำมัน เนย ยาสีฟัน ทาบริเวณแผลไหม้ หากปวดให้รับประทานยาแก้ปวด เช่น พาราเซตามอล ไปพบแพทย์ ถ้ามีสัญญาณบ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อ ไข้ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป หนาวสั่น แผลแดงมากขึ้น บวม หรือมีหนอง หรือยังมีอาการปวดแผลอยู่ การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีแผลไหม้ระดับสอง ไม่ควรถอดเสื้อผ้าออก ถ้าไม่สามารถทำได้ง่าย ประคบเย็นด้วยผ้าสะอาดบนผิวหนังที่เกิดแผลไหม้ หากพบว่ามีถุงน้ำพองใส blister ห้ามเจาะหรือทำให้แตก เพราะอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ไม่ใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อ ขี้ผึ้ง หรือครีม ทาลงบนผิวหนังที่เกิดแผลไหม้ ยกบริเวณที่เกิดแผลไหม้ให้สูงกว่าระดับหัวใจ ไปพบแพทย์ถ้ามีสัญญาณบ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อ หรือถ้าแผลไหม้ไม่ดีขึ้นหลังผ่านไปสองวัน การปฐมพยาบาลผู้ประสบภัยที่มีแผลไหม้ระดับสาม ประเมินการหายใจการเต้นของหัวใจและอาการช็อกเพื่อให้การช่วยเหลือก่อน ถอดเสื้อผ้าส่วนที่ไม่ติดกับแผลไหม้อาจต้องใช้วิธีตัดออก ห้ามดึงเพราะจะเพิ่มการทำลายของแผลไหม้ ถ้าแผลไหม้เป็นที่แขน ขา ยกส่วนนั้นให้สูงกว่าระดับหัวใจ ถ้ามีแผลไหม้ที่ใบหน้า ให้ผู้ประสบภัยอยู่ในท่านั่ง ปิดแผลไหม้ด้วยผ้าสะอาด หรือทำแผลด้วยเทคนิคปราศจากเชื้อ ห้ามทาขี้ผึ้ง ครีม หรือยาฆ่าเชื้อใดๆลงบนแผลไหม้ ให้ผู้ประสบภัยพักผ่อนในความสงบ ไม่ให้ผู้ประสบภัยรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มใดๆหลักการส่งต่อผู้ป่วยที่มีแผลไหม้ Second degree burn ขึ้นไปที่มีมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แผลไหม้บริเวณใบหน้า มือ เท้า อวัยวะเพศ และข้อใหญ่ๆ Third degree burn แผลไหม้จากกระแสไฟฟ้า รวมถึงฟ้าผ่า แผลไหม้จากสารเคมี มีการบาดเจ็บของทางเดินหายใจ แผลไหม้ในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บร่วมเช่นกระดูกหัก แผลไหม้ในเด็กที่โรงพยาบาลนั้นๆไม่มีเครื่องมือหรือบุคคลที่เหมาะสมสำหรับดูเด็กโดยเฉพาะ